ดวงชะตารับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับคน อาถรรพ์กากบาทเอกตรงกลางหัวใจ สวัสดีครับพบกับช่องหมอซันไพ่ทาโร่159นะครับกลุ่มกากบาท X ตรงกลางหัวใจ นะครับคลิปนี้เรามาพูดถึงงูทองนะครับงูทองดวงใหญ่อำนาจบารมีวาสนาบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ท่านเชื่อหรือไม่ว่าสิ่งเหล่านี้จะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านนะฟังดูแล้วเมื่อไหร่มันจะมาสักทีละหมอซันนะครับผมนะครับงูทองดวงใหญ่พ้นเดือนมกราคมนี้ สมหวังดังใจหมายดวงชะตาเป็นเศรษฐีเงินล้านรับทรัพย์รวยโชคระวังให้ดีระวังอะไรครับระวังจะรวยนะครับผมขอพ้นเดือนมกรา นะครับกุมภามีนาครับเริ่มที่จะพลิกผันแล้วนะครับมกรากุมภามีนาเมษาดวงชะตาเริ่ม มีเกณฑ์ต้องตัดสินใจระแวดระวังให้ดีนะผมเมษาพฤษภาเจ็บปวดกับปัญหาต่างๆโดนบีบกดดันนะผม เลยพฤษภาเป็นต้นไปดวงชะตาเปิดดวงเศรษฐีเงินล้านเกิดขึ้นอาถรรพ์กากบาท X ตรงกลางหัวใจเปรียบกับดวงงูทองงูใหญ่นะครับดวงแรงงูทองนะครับรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายมาเรามาเปิดไพ่ดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับผมชะตาชีวิตของคนอาถรรพ์กากบาทบอกได้เลยว่าชะตานะครับเลยจากเดือนมกราไปแล้วบอกได้เลยว่าจะมีการพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดีนะครับเรื่องราวใหม่ๆเรื่องราวเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับความเจริญรุ่งเรืองความสุขสิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดนะผมแต่ต้องผ่านพ้นก่อนนะขอเดือนมกราแล้วกันมกราเมษาพฤษภา3เดือนนี้เราเชื่อไปตามไพ่นะครับผมกับปัญหาต่างๆที่เข้ามาประเดประดังเข้ามาทำให้ท่านเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานกับปัญหาต่างๆแต่ว่าเปิดตัวปุ๊บเดือนนี้ปีนี้ปัง นะครับผมรวยนะครับผมร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาสู่ตัวท่านแล้วมีการเปลี่ยนแปลงมีการพัฒนาอยากได้ลูกชายอยากได้ก็ได้นะครับอยากได้ธุรกิจการงานนะครับสิ่งต่างๆที่บังเกิดนะครับอาชีพเสริมอะไรนะครับผมท่านจะสมหวังดังใจหมายนะครับต่อจากนี้ไปดวงชะตาจะเปิดลูกโลกสำเร็จสมหวังดังใจหมายรวยรวยรวย นะครับผมชะตารับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายนะครับผมสิ่งดีๆจะเข้ามาสู่ตัวท่านดวงงูใหญ่ชัดงูทอง นะครับผมนะครับแต่ว่าเราก็ต้องควรที่จะต้องระแวดระวังนะครับว่าสิ่งต่างๆนั้นมันบังเกิดจริงนะครับไม่ใช่หมอดูทักว่าท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองท่านจะไม่ทำอะไรเลยก็คงจะเป็นไม่ใช่นะครับผมแต่ว่าท่านจะต้องเอาไปปรับปรุงเอาไประแวดระวัง นะครับกับปัญหาต่างๆนะครับมกรา เมษาพฤษภาเราเชื่อไปตามไพ่นะปัญหาต่างๆจะมีการคลี่คลายและไพ่ใบนี้บ่งบอกได้เลยว่าท่านที่ตกงานจะได้งานทำท่านที่มีงานทำอยู่แล้วจะมีงานเขาเรียกว่าธุรกิจการงานกำลังจะเฟื่องฟูนะครับผมจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทอง นะครับโบนัสบำเหน็จบำนาญนะครับผมประเดประดังเข้ามานะครับสมหวังสิ่งที่ท่านจะได้นะครับผมท่านได้แน่นอนนะครับผมไพ่ใบนี้บ่งบอกได้เลยว่าคนอาถรรพ์กากบาท X ตรงกลางหัวใจนะครับผมจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองสิ่งดีๆจะบังเกิดนะครับผมนะครับเส้นวิ่งมาบรรจบกันแบบนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดาแน่นอนอยู่แล้วนะครับแปลว่าเส้นนะมันบ่งบอกนะณช่วงเวลานะครับณช่วงเวลาช่วงไหนล่ะนะครับท่านดูให้ดีว่าเป็นช่วงไหนนะครับผมก็ดูไปตามตารางเส้นชีวิตใช้ไม้บรรทัดนี่แหละวัดกันง่ายๆนะครับผมชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองนะครับสิ่งดีๆจะประเดประดังเข้ามาสู่ตัวท่านนะครับแล้วเรื่องโชคลาภล่ะ นะครับโชคลาภมีกับเขาไหมนะครับโชคลาภมีกับเขาไหมเปิดไพ่ดูนะครับผมท่านอาจจะรู้สึกว่ายังไม่แน่ใจนะครับหรือว่ามึนงงกับปัญหาต่างๆนะครับถ้าคนมันจะมีโชคมีลาภสำหรับอาถรรพ์กากบาท X ตรงกลางหัวใจท่านจะรู้สึกว่านะครับไม่ต้องเก่งไม่ต้อง เหมาะเจาะไม่ต้องนะครับ กฎเกณฑ์อะไรทั้งสิ้นอยู่ดีๆจะประเดประดังเข้ามาสู่ตัวท่านโดยไม่ทันตั้งตัวโชคลาภจะเข้ามาในลักษณะนี้ นะครับโชคลาภของท่านจะเข้ามาในลักษณะนี้ไม่มีในลักษณะที่นะครับนะเป๊ะๆตรงๆนะครับตั้งใจความตั้งใจฝืนให้ที่จะมีโชคลาภไม่มีครับผม นะครับสำหรับดวงชะตาของท่านนะครับไม่ต้องฝืนนะครับผมเดี๋ยวเข้ามาเองนะครับประเดประดังเข้ามานะครับเราจะรวยแบบงงๆอาถรรพ์กากบาทเอกตรงกลางหัวใจนะครับรวยสนั่นเงินล้านนะครับผม The World เกิดขึ้นนะครับสมหวังดังใจหมายรวยสนั่นเงินล้านทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมจะราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีธุรกิจการงานที่ท่านวาดฝันไว้จะสำเร็จในปี2566นะครับผมนะครับถือว่าปีต่อไปปีต่อไปก็เป็นไปได้นะครับอย่าไปคิดว่านะผมชะตาชีวิตเส้นวิ่งมาจบอย่างเงี้ยโอ้โหเหนื่อย เหนื่อยแน่ถามว่าจริงไหมจริงแน่นอน 100% นะครับเส้นวิ่งมาจบเจ็บไหมนะครับผมเจ็บแน่นอนนะครับผมแต่ว่าเมื่อถึงเวลาบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่หมอซันขอ ในลักษณะที่คนลายมือกากบาทเอกตรงกลางหัวใจขอวัยกลางคนครับกากบาทบ่งบอกอยู่ตรงกลางฝ่ามือนะครับวัยกลางคนสมหวังดังใจหมายจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองคู่ครองจะนำพาโชคลาภไหมล่ะ นะครับคู่ครองจะนำพาโชคลาภไหม The World The Magician เกิดขึ้นนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ท่านมองไม่เห็นหรือว่าจะเป็นคู่ครองอะไรท่านอาจจะได้มีคู่ครองที่มีบุญวาสนาเข้ามาหาท่านในปีนี้ นะผมปีนี้คู่ครองเข้ามาประเดประดังเข้ามาไล่เหตุการณ์ไปเรื่อยๆนะครับเราย้ำดวงชะตาครับย้ำแล้วย้ำอีกย้ำกันเข้าไปนะครับเปิดดูเหตุการณ์ไปเรื่อยๆนะครับจะสมหวังดังใจหมายสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะปกปักคุ้มครองรักษาและเราจะไปกราบไหว้นะครับสายยานไหนดีนะครับสายยานพระมหากษัตริย์ก็ได้พระนเรศวรมหาราชพระปิยมหาราชนะครับผมพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับผมนะครับเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรนะครับสายนี้ก็ได้นะครับผมเกี่ยวกับไพ่เมจิเชียลนะครับหรือว่านะครับ ครับสายองค์พ่อพระพิฆเนศพระแม่อุมาเทวีพระแม่ลักษมีนะครับกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์สายยานนะครับไพ่บ่งบอกมาแล้วว่าดวงที่จะอุปถัมภ์ค้ำชูท่านนะครับอาจจะเป็นองค์เทพหรือว่าเป็นคู่ครองของท่านที่มาหนุนนำดวงชะตาเขาเรียกว่ามีบุญวาสนาคู่ครองกัน นะครับมีบุญวาสนาไม่น้อยหน้า กว่ากันนะครับผมถ้าท่านเป็นคนนะครับในลักษณะที่ มีเขาเรียกว่าอำนาจบารมีวาสนาครับหมอซันจะเรียกเอ็มเพนนะครับผมอำนาจบารมีวาสนารู้สึกฮึกเหิมนะครับรู้สึกว่าดวงชะตาฉันไม่ธรรมดาฉันมีอำนาจฉันมี sixth sense นะผมบอกได้เลยว่าคู่ครองของท่านก็มีในลักษณะคล้ายคลึงกับตัวท่านแต่บางทีอาจจะไม่แสดงออกมาก็ได้อาจจะไม่รู้ว่าเขามีจริงหรอนะผมในลักษณะนี้ก็ได้นะผมมาดวงชะตารับทรัพย์เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นแน่นอนในปีนี้นะครับผมเราก็ต้องไล่เหตุการณ์หมอซันขอเดือนสิงหากันยานะครับผมสิงหากันยาอย่าลืมนะครับโชคใหญ่อยู่ในประมาณเดือนนี้ นะครับกันยานะครับเราเปิดไพ่ย้ำดวงชะตาดูกันหลายรอบแล้วนะครับในกันยาเนี่ยโชคใหญ่จะเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเลขเสี่ยงนำโชคถูกหวยรางวัลที่หนึ่งทำไมจะเป็นไปไม่ได้อย่าดูถูกดวงชะตาตัวเองครับ นะครับผมเจอผู้คนมากมายเขามีสิทธิ์เยอะแยะมากมายแล้วเราทำไมจะไม่มีสิทธิ์นะครับอย่าดูถูกตัวเองเด็ดขาดนะครับท่านเห็นโอ้ยเขาถูกกันอีกแล้วหมอซัน รางวัลที่หนึ่ง72 ล้านนะครับผม หนูยังไม่ถูกสักทีอย่าคิดว่าท่านยังไม่ถูกนะครับผมไม่มีอะไรแน่นอนในโลกนี้ทุกสิ่งทุกอย่างถูกกำหนดเอาไว้แล้วนะครับรอวันของท่านแล้วกันครับจะสมหวังดังใจหมายจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองความสุขความเจริญจะเกิดขึ้นแก่ตัวท่านนะครับดูจากภาพนี้ก็ได้ครับ ครับมันรู้สึก มันมีพลังมันปลดปล่อยพลังภายในใจออกมามันมีความสุขเป็นอย่างมากนะครับผมเราไม่ดึงพลังด้านลบนะบอกไว้ก่อนนะถ้าดึงพลังด้านลบรับรองได้เลยว่าสิ่งไม่ดีจะประเดประดังเข้ามานะครับแต่สิ่งดีๆจะบังเกิดรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย นะครับความร่ำรวยจะเกิดขึ้นกับตัวท่านแล้วนะครับสิ่งดีๆจะบังเกิดนะครับผมนะครับสายลายมือกากบาทก็ควรที่จะต้องมีนะครับผม วัตถุนะครับเครื่องรางต่างๆนะครับผมนี่ครับ แล้วถามหมอซันหมอซันก็บอกว่านารายณ์ตึงไตรภพ นะครับไว้กันแก้อาถรรพ์ป้องกันสิ่งต่างๆเข้ามายุ่งเกี่ยวท่านก็ลองคิดดูนะถ้าสิ่งต่างๆไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับเราแล้วนะครับไม่เข้ามาแล้วนะครับผม นะครับเราจะเป็นไงครับเราก็รวยสิครับเราก็ดวงเปิดสิครับรวยเลยรวยเลยสิครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าสิ่งเหล่านี้นะครับผมมันเป็นข้อกีดกั้นในดวงชะตาไม่ให้ดวงเปิดนะครับทุกคนมีดวงมีโชคลาภอยู่แล้วไม่งั้นจะเกิดเป็นมนุษย์ที่มีนะครับผิวพรรณผุดผ่องหน้าตาสดชื่นสดใสกันทุกคนนะใช่ไหมนะครับผมเพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้ถ้าเรากีดกั้นมันออกไปนะครับผมเรื่องราวเคราะห์ร้ายหรือว่าอะไรเนี่ยพวกนี้นะครับพูดผีปีศาจอย่าไปแตะต้องนะครับผมเขาว่าอย่าไปเดินไปสถานที่อับโคจรใช่ไหมครับผมในตำรากล่าวไว้ดังเช่นนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเรามีอะไรบางอย่างกีดกั้นสิ่งเหล่านี้เอาไว้นะครับหรือว่าอย่าไปแตะต้องพวกนั้นนะครับผมดวงเราก็เปิด นะครับตามสไตล์กลุ่มของอาถรรพ์กากบาทเอ็กตรงกลางหัวใจท่านรู้อยู่แล้ว นะครับผมนะครับสิ่งเหล่านี้ส่วนมากสายมูรู้กันอยู่แล้วนะครับก็อย่าไปแตะมัน ครับอย่าไปแตะมันครับถ้ารู้ไม่แน่ใจ <laughs> อย่าไปแตะต้องมันครับผมก็แค่นั้นเองนะครับผมโอเคครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ท่านใดยังไม่สมัครสมาชิกกดสมัครสมาชิกครับผมสวัสดีครับ